ราคาทองคัดกรองผู้ลงทุนอย่างไม่น่าเชื่อ ในวันเดียวราคาทองเหวี่ยงขึ้นลงถึง 43 รอบทำให้ผู้ถือต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ยินดีต้อนรับสู่ Thunhoon ศูนย์รวมข้อมูลการลงทุนที่ครบวงจร เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารและบทวิเคราะห์ด้านการลงทุนอย่างชัดเจนรอบคอบและง่ายต่อการเข้าใจ เน้นการครอบคลุมทุกมิติไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนประกันตลาดเงินและเศรษฐกิจโลกพร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารเงินส่วนตัวภาษีและกลยุทธ์การลงทุน แต่ที่น่าสนใจคือเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมแปลข้อมูลซับซ้อนให้เป็นภาษาที่ผู้ลงทุนทุกระดับสามารถเข้าใจได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนมือใหม่หรือมือเก่าเรามั่นใจว่าบทความอินโฟกราฟิกและวิดีโอของเราจะช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจ สำรวจเนื้อหาของเราได้ง่ายๆผ่านเมนูหลัก ข่าวสารล่าสุด https://thunhoon.com/category/new อัปเดตข่าวสารตลาดทุกวัน Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com/category/Thunhoon โฟกัส บทวิเคราะห์หุ้นลึกซึ้ง บทวิเคราะห์พิเศษ https://thunhoon.com/category/special news มุมมองใหม่ๆจากผู้เชี่ยวชาญ กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance เลือกกองทุนและประกันที่เหมาะกับคุณ คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto ข้อมูลตลาดคริปโตเคอเรนซี อย่าพลาด หน้าแท็กและหัวข้อพิเศษจะช่วยให้คุณค้นหาบทความที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่คุณสนใจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลกลยุทธ์การลงทุนหรือเศรษฐกิจโลก คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยงข้อมูลบนเว็บไซต์นี้เป็นเพียงข้อมูลสำหรับการศึกษาและการตัดสินใจผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและพิจารณาความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน คุณคิดว่าเหตุการณ์ราคาทองเหวี่ยงครั้งนี้บ่งบอกอะไรถึงตลาดในอนาคต พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้